สวัสดีค่ะมาพบกันในคลิป Pick a Card อีกแล้วนะคะในหัวข้อนี้จะเป็นเรื่อง ถ้าเราไปสารภาพรักกับคนที่เราชอบ ในช่วงเวลานี้นะคะภายใน3เดือนนี้เราจะได้รับคำตอบว่าอย่างไร ถ้าใครมาดูนะคะไม่ว่าจะช่วงเวลาไหนก็ตามให้นับไป3เดือนหลังจากนี้นะคะจะเป็นไปตามนั้นค่ะอาจารย์จะอธิษฐานจิตนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนะคะแล้วสับ9ครั้งค่ะ อาจารย์จะตัดไพ่มา1กองนะคะ ทีนี้ให้ทุกคนเลือกสิ่งที่อยู่ในใจเรานะคะจะแทนค่าด้วย ขนมใดหมายเลข1นะคะเป็นขนมเค้กชิ้นใหญ่สีขาวนะคะ มีสตรอเบอรี่มีช็อกโกแลตหมายเลข2เป็นเค้กช็อกโกแลตชิ้นเล็กๆนะคะหมายเลข3เป็นเค้กกล้วยหอมหมายเลข4เป็นเค้กโรลค่ะเอาใหม่นะคะหมายเลข1เป็นเค้กสีขาวชิ้นใหญ่มีสตรอเบอรี่มีช็อกโกแลตนะคะหมายเลข2เป็นเค้กช็อกโกแลตหมายเลข3เป็นเค้กกล้วยหอมหมายเลข4เป็นเค้กโรลค่ะให้ทุกคนคิดว่าความในใจของเราความรู้สึกของเราที่มีต่อเขาอ่ะเป็นเค้กใดแล้วเลือกนะคะ เลือกนะคะ1 2 3 4 5ค่ะมานะคะมาดูกันค่ะว่าเค้กอันไหนนะคะจะได้ เป็นแฟนกับเขาสมดังใจปรารถนามาดูเค้กชิ้นที่1ก่อนนะคะอาจารย์จะจับไพ่นะคะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ The Empress นะคะคุณจะได้รับคำตอบที่สมดังใจปรารถนาของคุณเขาจะรับรักคุณนะคะจะได้เป็นแฟนกันและมีโอกาสแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกันค่ะมาดูเค้กชิ้นที่2นะคะ จะเป็นอย่างไร ขึ้นไพ่ใบนี้ค่ะ The Sun ค่ะมีความสำเร็จนะคะความรักของคุณจะประสบความสำเร็จเขาจะรับรักคุณนะคะจะได้เป็นแฟนกันมีโอกาสแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ มาดูเค้กชิ้นที่3นะคะเค้กกล้วยหอม ขึ้นไพ่ใบนี้ค่ะ Three of Wands นะคะคือเขาไม่ได้คิดอะไรเกินเลยกับคุณเลยนะคะคิดแต่เรื่องการเรียนหรือว่าเรื่องงานเท่านั้นไม่ได้คิดเกี่ยวกับความรักของหนุ่มสาวเลยค่ะก็ถือว่ายังดีนะคะที่เขาไม่ได้รังเกียจอะไรคุณเนี่ยเขาแค่ คิดกับคุณแค่เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนเรียนเท่านั้น มาดูนะคะชิ้นที่4ค่ะ เค้กโรเขาคิดอย่างไรต่อคุณนะคะ ขึ้นไพ่ <clears throat> Two of Cups ค่ะ เขาชอบคุณทีเดียวนะคะ อยากเป็นแฟนด้วย มีโอกาสได้เป็นแฟนกันนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก ได้มี โอกาสไปไหนมาไหนต่อการไปเดทไปเที่ยวคบหาดูใจกันสักพักหนึ่งแล้วก็อาจจะได้แต่งงานกันในอนาคตค่ะ ถือว่าดีมากนะคะ ดีทุกใบเลย แต่ว่ามีอันที่3ที่เหมือนกับว่าเขาชอบคุณในฐานะเพื่อนเรียนหรือเพื่อนทำงาน แต่เขาก็ไม่ได้รังเกียจคุณนะคะ ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เป็นสิ่งที่ดีที่อย่างน้อยเขาก็รู้สึกดีๆกับคุณ อย่าเพิ่งไปเศร้าเสียใจอะไร ส่วนหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข4เนี่ยอาจารย์ยินดีด้วยนะคะ ความรักของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ได้พบรักดังใจปรารถนา ได้แต่งงานมีครอบครัวที่ดีค่ะ ยินดีด้วยมากๆเลยค่ะ